มีมีการบ้านจะส่งไหมมีค่ะคือแต่เราก็จะสรรเวลาไม่ได้ทีนี้วันนี้คือจริงๆคือคือวัดดวงค่ะ
แนะนำตัวด้วยนะคะ
<laughs> นะคะ ค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอดรเจเพชรก้าจนค่ะเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะประภัสสร ชาญชัยชูจิตนะคะชื่อเล่นจวงชื่อทางธรรมเพียรพิมพุทธค่ะ ก็ อาจารย์เหมือนจะจะทราบอนาคตเราอะเนาะว่าเราต้องใช้ความเพียรเยอะขึ้นก็เลยต้องชื่อเลยต้องมีคำว่าเพียรอยู่ <laughs> นะคะก็ทุกวันนี้ก็ยังเพียรอยู่ค่ะ เพียรเยอะไปพักไม่พออันนี้คือคือรู้รู้ตัวเองนะคะค่ะก็ก็พยายามอยู่นะคะจริงๆวันนี้จะจะ ถามว่า เอ่อ เรื่องที่ที่จะคิดว่าอยากแชร์มากกว่านะคะอยากแชร์อยากแชร์มากกว่าแต่ไม่รู้จะไปตรงกับข้อไหนดี <laughs> นะคะแล้วก็ลองลองสุ่มเพราะว่าวันนี้จริงๆเราที่บ้านเรามีกิจกรรมก็คือว่า ลูกคนจีนนะเนาะคนจีนก็ วันนี้ก็คือเราไหว้ตรุษจีนล่วงหน้าเพื่อที่จะให้น้องเนี่ย เดินทางกลับไปต่างจังหวัดไปไปหาคุณแม่ได้นะคะเราก็เลยต้องต้องเลื่อนเวลากลับมาก็กำลังดูว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยนะ จะได้เข้าสายด่วนไหมแต่เอ่อจะได้เข้ามาในเรื่องของการสอบตรงนี้ไหมเพราะว่าจริงๆคือตั้งใจตั้งแต่เช้านะคะแล้วก็วางไปเลยค่ะว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เผอิญเมื่อกี้มาลองดูว่าเอ๊ะคนยกมือน้อยก็ลองดูว่าจะได้ไหม <laughs> นะคะประมาณนี้คือเรื่อง เรื่องที่จะแชร์ก็คือว่าเอ่อก่อนหน้านี้นะคะ เอ่อตอนปลายปีนะคะก็พอดีต้องไปธุระต่างจังหวัดกับน้องสาวนะคะไปเป็นเพื่อนเขาที่ที่ทางภาคอีสานนะคะทีนี้ คือเราไม่เตรียมอะไรเลยนะคะก็ก็ไม่ได้คิดอะไรตอนแรกก็คิดว่าเออไม่เป็นไรแต่ทุกคนที่ไปเนี่ยคือทานเนื้อสัตว์หมดเลย <laughs> ก็จะเหลือเราคนเดียวที่ที่ไม่ทานใช่ไหมคะเพราะเอ่อนมไข่อะไรเราก็ เลิกไปแล้วอาจจะไม่เด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือเลิกทีนี้ก็ ไม่อยากให้ทุกคนกังวลว่าเอ้ยจะมีเราอยู่อีกคนนึงที่จะมีปัญหาในเรื่องของการกินกับไม่เหมือนกับเขาใช่ไหมคะก็พอไประหว่างทางอะไรอย่างนี้เราก็ ทุกร้านที่เข้าไปก็คือต้องมีเนื้อสัตว์หมดเลยแล้วก็แก้ปัญหาโดยการ เออไม่กินค่ะแล้วเราก็กินผลไม้กินอะไรของเราไปเรื่อยๆนะคะก็ปรากฏว่าวันนั้นทั้งวันคืออดข้าวค่ะ <laughs> เพราะว่าทุกร้านที่แวะเนี่ยเออไม่ไม่ได้มีอะไรที่จะให้เรากินเลยไอ้ที่เขาผัดผักมาเขาก็ไปใส่ไข่แล้วก็เอ๊ะแล้ว เราไม่กินก็ได้นี่ทำไมเราจะต้องไปกินอ่ะในเมื่อเราเราก็ไม่ตั้งใจจะกินก็ไม่กินค่ะก็วันถัดไปใช่ไหมคะพอไปถึงที่เป้าหมายวันถัดไปก็ ต่างจังหวัดเนี่ยมันจะมีดีอย่างนึงคือเขาจะมีตลาดใช่ไหมคะก็จะมีตลาดที่ชาวบ้านเขาจะเอาของเอาอะไรมาขายเราก็เออรู้แล้วล่ะว่าพรุ่งนี้ไปชวนกันไปตลาดก็พอไปตลาดเนี่ยคือเดินตั้งแต่หัวจดจดท้ายไปหนึ่งล็อกแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรที่ที่ตัวเราจะกินได้เลย <laughs> คือมองไปโอ้ไม่มีเลยก็เดินต่อไปว่าเออไม่เป็นไรถ้ากินไม่ได้เราก็กลับไปกินผลไม้ของเราเหมือนเดิมใช่ไหมเพราะว่า ไม่เป็นไรหรอกเราก็มีกินอยู่ทีนี้ก็เดินไปอีกระยะหนึ่งก็ปรากฏว่า เหมือนกับมานึกถึงว่าเออเราเนี่ยนะเราก็แบ่งปันคนอื่นเรื่องกินเรื่องหลายๆเรื่องนะพอถึงที่เราจะลำบากจริงๆว่าไม่มีอะไรที่จะกินนะนอกจากข้าวหรือข้าวเหนียวอะไรเงี้ยก็มีร้านที่ขายผักต้มอะค่ะผักต้มผักลวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือดีใจมากตอนนั้นก็เข้าไปถามเขาว่าซื้อแต่ผักขายไหมไม่เอาไม่เอาน้ำพริกเขาบอกขายค่ะขายก็เลยถามว่าต้องซื้อเท่าไหร่บอกโอ๊ยกินกี่คนบอกคนเดียวสิบบาทก็เหลือเฟือโอ้เราก็อะไรทำไมสิบบาทเพราะว่ากรุงเทพเราซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะบอกว่าพอสิบบาทเนี่ยแบบเยอะมากเลยค่ะคือแบบเยอะมากเลยอ้าวโอเคได้แล้วจบ มื้อนั้นเดินไปอีกนิดนึงค่ะที่นี่ค่ะก็บุรีรัมย์อะค่ะคือแบบดีมากเลยค่ะจะมีแม่ค้าที่เป็นชาวบ้านนะคะเขาก็จะขายมะละกอส้มตำที่เราแพทย์วิถีธรรมทานเลยนะคะคือสำหรับแพทย์วิถีธรรมเลยมีเส้นมะละกอ มีมะเขือเทศ มีมะนาวให้มีมะกอกให้มีพริกให้ แต่ไม่มีเกลือไม่มีน้ำไม่มีน้ำอะไรให้เลยซึ่งเราก็ดีใจแล้วอะค่ะพอไปเห็นปุ๊บก็ถามคุณยายเท่าไหร่คะสิบบาทสิบบาทนี่คือเราซื้อในกรุงเทพนี่น่าจะต้องเฉพาะเส้นนี้น่าจะต้องห้าสิบบาทคือเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็พอซื้อมาแล้วก็โอเคเรารอดแล้ว คือคือกลายเป็นว่า เรามีอาหารกินสมบูรณ์ทั้งที่เราไม่ได้เตรียมอะไรเลยวันนั้นนี่ตอนที่ไปเนี่ยคือกะว่าไม่เป็นไรจะลองดูว่าถ้าเราไม่เตรียมอะไรไปเลยเนี่ยนะ เราจะเป็นยังไงเราจะอยู่ได้ไหมก็ปรากฏว่ากลายเป็นคนที่ได้กินอุดมสมบูรณ์กับคนอื่นเพราะคนอื่นก็ต้องไปกินเนื้อสัตว์กินโน่นกินนี่แล้วก็มาบ่นอะไรกันไม่รู้เราก็กินของเราสบายสบายกลายเป็น คนอื่นก็มากินของเราอ่ะ <laughs> เออเห็นมีเยอะก็เลยขอกินหน่อยเห็นกินน่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ เอ่อข้อดีอย่างหนึ่งของของคนที่เป็นแพทย์วิถีธรรมนะคะก็คือเราจะพกเกลือไปใช่ไหมคะคุณเฉง เวลาไปไหนเราก็จะมีเกลือของเราไปเพราะฉะนั้นเรามีเกลือเป็นสมบัติส่วนตัวของเราพอพอเราได้พวกนี้มาอย่างเส้นมะละกอเส้นอะไรก็เป็นอะไรที่เราสอนคนไข้กินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มีปัญหาเราแค่โรยเกลือลงไปหน่อยนึงก็ปรากฏว่ามันอร่อยสำหรับเราแล้วก็อร่อยสำหรับคนอื่นที่ที่เขากินเนื้อสัตว์มาสองวันสามวันแล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเออเขาอืดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นอะไรที่แบบ แบบ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอะค่ะคือไม่ได้ถ้าเราไม่กังวลถ้าเราไม่ไปใส่ใจว่า โอ๊ยเราจะกินอะไรนี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เข้าแพทย์วิถีธรรมนี่คือจะต้องทุกข์แล้วนะคะฉันจะกินอะไรฉันจะทำยังไงทุกคนกินเนื้อสัตว์หมดเลย เราต้องเตรียมไปเนาะเราต้องเตรียมโน่นเตรียมนี่เตรียมนั่นไปเยอะมากเลยใช่ไหมคะสมัยก่อนแต่นี่ไม่เอาอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรไปเกลืออย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็คิดว่าไปหาข้างหน้านะคะแล้วก็วิถีคนไทยเนี่ยยิ่งต่างจังหวัดเราก็รู้ว่า พืชผัก มีแน่นอนถึงเราไม่ซื้อเราขอเขาก็ให้เราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นอะไรที่ จะมาแบ่งปันตรงนี้ค่ะว่าถ้าใจเราไม่ได้กังวลนะคะนะคะเราไปข้างหน้าเลยค่ะอยู่ประเทศไทยไม่ต้องกลัวค่ะจังหวัดไหนผักมีให้กินเส้นมะละกอมีให้กินแน่นอนนะคะก็ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาบุญกับพี่จวงค่ะ จริงๆสุดท้ายนะคะ สิ่งที่อาจารย์ฝึกนะคะ ก็ได้เห็นผลเป็นรูปธรรมนะคะ เราเป็นผู้อยู่ง่ายกินง่ายนะคะ
ค่ะ
แม้ใครหลายคนจะมองว่าเราเนี่ยเรื่องมากในการกิน แต่พอในจุด
ใช่ใช่ค่ะ
แต่พอในจุดที่ เอ่อ ทุกคนเท่ากัน เรากลับเป็นคนที่อยู่รอด แล้วก็กลายเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นอีกต่างหาก
ใช่ใช่กลายเป็นเราเนี่ยมีผักเยอะมากแล้วแล้วอีกอีกนิดนึงนะคะ พอชาวบ้านเขารู้ว่าเราอ่ะไม่กินเนื้อสัตว์ เขาก็พยายามหาอะไรช่วงนั้นสะเดาออกเยอะใช่ไหมคะ เราก็ชิมสะเดาเขาเขาถามว่าอร่อยไหมเราก็บอกว่าโอ้รสดีค่ะดีก็ขมน้อยกว่าที่เราเคยกินที่กรุงเทพอะค่ะ คุณเฉงเชื่อไหมคะวันที่กลับอะค่ะเขาเก็บสะเดามาให้เป็นกระสอบเลย คือแค่เราบอกเขาว่าเออของเขารสชาติดีกว่าที่กรุงเทพแค่นี้เองค่ะเขาจะดีใจมากว่าเรากินของเขาได้อะค่ะแล้วก็เก็บมาให้เป็นกระสอบเลยอะค่ะนะคะก็ต้อง เอ่อจริงๆได้มา ดีใจ แล้วก็พร้อมๆกับภาระอันยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องให้ ทำให้สมกับที่เหมาะสมกับที่เขาอะให้เราด้วยความยินดีนะคะเราก็ต้องมาเป็นภาระในการที่จะต้องแบ่งปันคนอื่นจะต้องอะไร ให้สมกับที่เขาตั้งใจให้เราอะค่ะนะคะเออ
ค่ะ พี่จวงเล่าทำให้เฉงนึกถึงค่ะ โจทย์หลังจากที่คนเริ่มทานมื้อเดียว จริงๆก็ตั้งแต่เริ่มทานเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะ พอไปต่างจังหวัดหรือว่าต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ใช่หน้าที่ที่ของตนเนี่ย สิ่งอีกอันหนึ่งที่จะมีขึ้นมาคือสะสมค่ะ กลัวกลัวอด กลัวตาย ไม่กลัวไม่กลัวตายหรอก คงกลัวอด หรือกลัวไม่มีอะไรกิน หรือกลัวยุ่งยากเนี่ย ก็จะมีการสะสม นะคะ หลายคนค่ะ พอพอตั้งศีลเรื่องมื้อเดียวได้ หรือว่าไม่กินเนื้อสัตว์ได้นะคะ สักพักหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมเรามี เสบียงเยอะจัง <laughs> ก็ต้องมาฝึกลดละเลิกตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็คือเราก็ไม่ต้องมีอะไรที่สะสมพวกนี้ด้วยนะคะ
ใช่ใช่
เรามั่นใจในกุศลของเรา
ใช่ค่ะจริงๆอันนี้ก็คือต้องต้องกลับขอบพระคุณอาจารย์หมอนะคะที่ เอ่อจริงๆก็คือได้พยายามที่จะสอนเราในเรื่องพวกนี้ค่ะว่า ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเราไม่ได้ต้องการอะไรเลยใช่ไหมคะแล้วเราเนี่ยต่อให้กินมื้อเดียวถึงไปอยู่สามวันไม่กินมีแต่ผลไม้เราก็ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆถามว่า กว่าเราจะกินมื้อเดียวได้เราก็ฝึกอดมาก่อนถูกไหมอดทีละมื้อทีละมื้อมาเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วประเทศไทยไม่ต้องกลัวหรอกค่ะคุณไปที่ไหนเนี่ยยิ่งยิ่งเรามาเรียนรู้เรื่องเรื่องผักเรื่องอะไรสมุนไพรใกล้ตัวพวกวัชพืชที่กินได้ที่หมอที่อาจารย์หมอสอนเยอะมากขนาดเนี้ยไปตรงไหนไม่ต้องกลัวหรอกค่ะหมาแมวกินได้เราก็กินได้อะค่ะทุกวันนี้คือคิดอย่างนี้แล้วอะค่ะคือโอเคนกกินได้หมาแมวกินได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันก็เอามากินได้ฉันก็ล้างๆให้สะอาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกวันนี้เราก็เป็นอย่างนี้ไปแล้วอะค่ะ นะคะ
ค่ะ ค่ะ อนุโมทนาบุญกับพี่จวงค่ะ พี่โย
สาธุค่ะ
พร้อมยังคะ ถ้าพี่โยไม่พร้อมนี่เราจะโม้ต่อนะคะ
หมดแล้วหมดเลยนะน้องโย
ค่ะ ระหว่างเราพี่โยเปิดพี่โยเปิดหน้ากล้องเลยนะคะเสียงแบ่งปันเรื่องนี้ค่ะ เมื่อกี้พี่จูบอกว่าในประเทศไทยอ่ะ ตอนนั้นโจทย์เฉียงคืออยู่ที่ น่าจะเวียดนามไม่ก็กัมพูชาค่ะ ก็คือไปเรียนปริญญาเอกกับอาจารย์หมอเขียวเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปกันห้าหกท่านนะคะ ต้องไปสัญจรดูประเทศแถวนั้น ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้จากอาจารย์หมอเขียวเท่าไหร่ค่ะ ทีมงานนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จัดเต็มที่ค่ะ อาหารทะเลทุกวันค่ะ เสร็จแล้วพวกเราเนี่ยก็ต้องไปเตรียมกันตรงนั้น ไม่มีใคร คือแต่ละวันก็ไปแต่ละที่ แล้วเฉิงก็เด็กสุดมั้ง เด็กสุดค่ะ ก็ไปที่ตลาดน่าจะเป็นสปป.ลาวค่ะ แล้วก็เดิน เดินซื้อแบบหยุดไม่ได้เลยนะ ซื้อทุกอย่าง อะไรที่มันพอกินได้เนี่ย ซื้อ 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 แล้วก็แบบ จะซื้ออะไรมาเยอะขนาดนี้ คือปกติไม่ใช่คนช่างซื้ออะค่ะ แต่แบบว่าเต็มไม้เต็มมือมาก กลัวหมู่กลุ่ม กลัวพวกเราจะอด กลัวอะไร คือตอนนั้นอ่านไม่ค่อยเป็น แต่แบบว่าอาจารย์คะ ช่วยหนูด้วย หนูอดซื้อไม่ได้ค่ะ นั้นหนูซื้ออะไรมาก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลย คือเต็มไปหมดนะคะ คืออะไรที่กินได้แต่เพื่อโชคดีที่สปป.ลาวส่วนใหญ่ก็คือเราไปตลาดสดเนี่ยมีแต่ผักอะค่ะ เราก็แค่ประเมินว่าผักไหนที่ที่กินกินสดได้ก็เอามา แต่ออกมาเยอะมาก แล้วอาจารย์ก็พูดคำเดียว กลัวตายหรือทำไมไม่เชื่อในกุศล โอ้โห จบข่าว คือคำว่าไม่เชื่อในกุศลเนี่ยเหรอ คือเออมันมันหมดเลยนะจริงๆแบบตอนนั้นมันหยุดไม่ได้จริงๆพี่โจแบบว่าเดินตั้งแต่ต้นซอยจนท้ายซอยซื้อทุกอย่างที่ซื้อได้แล้วก็จะซื้อมาทำไมเนี่ยเกินคนจะกินอีกอะแต่แบบ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันอะไรค่ะพออาจารย์เตือนโห อ๋อไอความโล่งความโปร่งแบบแค่เจอคำว่าเรารู้ว่าเรากลัวอะไรอะมันจบได้อย่างนี้เลยเหรอมันเป็นสภาวะที่โล่งโปร่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้มันไม่เข้าใจพฤติกรรมตนเองอะค่ะพอมีผู้ชี้ทางนิดเดียวอะโอ้โห นะคะอัศจรรย์จริงๆนี่จริงๆก็ทุกหายฉับพลันนะคะข้องใจมากค่ะตอนนั้นค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่ก็แชร์ประสบการณ์นิดนึงนะคะ
ค่ะ
คือเอ่อวันก่อนก็ ขึ้นกรุงเทพไปอยู่เป็นเพื่อนลูกกันนะคะ ก็ส่งส่งของขึ้นไปก่อน คือไม่เอาติดตัวไป เพราะมันขึ้นเครื่องมันเอาไปได้ไม่เยอะ ก็ส่งไปทางเคอรี่ก่อน พวกมะละกอพวกอะไรแต่ไม่อะไรส่งขึ้นไปก่อนเลยนะเสบียงว่าเออไปอยู่แล้วจะลำบากกับการซื้อผักนู่นนี่นั่น พอไปถึง คอนโดอะค่ะ พอเห็นที่ข้างคอนโดผักสวยมากเลยผักเยอะมากเลย แล้วลูกก็บอกว่าเนี่ยผักนี้เก็บได้นะเออเป็นโครงการของคอนโดเขาปลูกไว้ให้ลูกบ้านทานฟรี ก็เลยอุ๊ยทานฟรีทำไมมันมีเยอะจังทำไมเหมือนไม่มีรอยเก็บเลยนะก็ยังไม่แน่ใจอีกนะก็ถามลูกอีกว่าถามเขาอีกทีซิว่าเขาให้กินจริงเปล่าให้เราเก็บจริงเปล่าทำไมมันไม่มีรอยคนเก็บเลยอะ ผักกาดกวางตุ้งมะเขือ เอ่ออะไรนะโหระพาอะไรมีครบหมดเลยแล้วสวยๆ ก็เลยถามลูกไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาปลูกไว้โชว์หรือว่าปลูกไว้อะไรยังไงลูกก็ลูกก็ถามไปอีกทีหนึ่งทางนิติก็บอกว่าเก็บได้เลยครับคุณผู้หญิง <laughs> จะเก็บเท่าไหร่ก็เก็บไปเลยครับโอ้โหพี่ว่าอะไรจะขนาดนี้เก็บทุกวัน <laughs> ลงมาเก็บทุกวันเก็บคนเดียว มีความรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยนะคือคือถ้าเราแบบ คือไม่ต้องสะสมก็ได้ที่จริงอะไม่เอาไม่ต้องเอาไปเยอะจากบ้านก็ได้ <laughs> ถ้าเราเชื่อในกุศลของเราอะตอนนี้ก็เชื่อค่ะเชื่อชัดมากเลยค่ะไม่ค่อยไม่ค่อยสะสมเท่าไหร่ไปมีความรู้สึกว่าไปหาเอาข้างหน้า มีแน่ๆค่ะ
ค่ะ ถ้าพี่โยไม่สะดวกวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ตอนนี้ขอเป็นอ้ามาแล้วหรือเปล่า
น่าจะไม่สะดวกสงสัยเพราะว่าเห็นเงียบใช่
ค่ะ งั้นนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายของการส่งการบ้านนะคะ สำหรับค่ายรุ่นที่เก้าครั้งนี้นะคะ ค่ะ ผู้รับ ผู้ส่งการบ้านก็พูดสภาวะธรรมกันไปหลายท่านแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ ตอนนี้เรามาฟังสภาวะธรรมนะคะ ของผู้รับ